วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว 2 รุ่นเลยนะผมก็จะเป็นรหัสอะไรนะฮะโย
CPCD 30 Q22 K2 M 400ครับ
โยทางนี้
CP CD 30 Q22 K2 ครับ
จะรู้ว่ามันคือ Q22K2 เหมือนกันก็คือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันก็คือใช้เครื่องยนต์ดีเซล C490 นะครับผมแต่แตกต่างกันที่อะไร
เสาครับ
เสาเป็นไงครับ
ความสูงไม่เท่ากันครับ
ตัวขวามือนี้สูงเท่าไหร่เอ่ย
3 เมตรครับ
ตัวนี้3 เมตร ตัวนี้
4 เมตรครับ
4 เมตรนะครับผมเห็นความต่างมันไหมลูกค้าทุกอย่างนี้จะคล้ายกันหมดเลย เดี๋ยวลองขับแบบเดินหน้าถอยหลังกันได้ไหม
ครับผม
สลับกันอยากให้ลูกค้าได้เห็นก็คือ เสา จะเป็น M 400 กับ M 300หมายความว่าเป็น2เสานะครับผม นี่ครับรูปทรงก็จะเหมือนกันหมดเลย ตัวไม่มี side shift นะครับผมมันก็จะมีงาเลือกงาได้เช่นเดียวกันนะครับผมลูกค้าว่าจะเอางา ยาวงาเท่าไหร่นะฮะหรือจะติด option เป็นตัว option side shift option hinge fork นะครับผมก็จะสามารถติดให้กับลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับผมเสียงเครื่องยนต์ที่ดำเนินงานก็จะเป็นเสียงอย่างนี้เลยนะครับผมเห็นกันชัดๆเลย ทุกอย่างความกว้างยาวสูงถ้าเป็นรุ่น3 ตันเหมือนกันก็จะเท่ากันนะครับผมตัวนั้นยกขึ้นดิ ตัวนี้ก็ยกขึ้นหน่อย นี่ครับผมอยากให้ลูกค้าเห็นชัดๆว่าความสูงที่ยก3 เมตรกับ4 เมตรแล้วเป็นยังไง แต่ ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมถ้าลูกค้าต้องการเข้าตู้คอนเทนเนอร์หรือผ่านประตูที่มันต่ำนะครับผมก็สามารถเลือกเป็นพวก3ท่อนได้หรือเลือกความสูงที่มันน้อยกว่าได้นะครับผมคราวนี้ก็ลงมา อย่าลืมนะครับผม MultiX เรานะครับผมมีอยู่2สาขานะอยู่1สมาคมชาวปากใต้กทมนะครับผมสาขาตรงนั้นจะเป็นรถยกธรรมดารถยกไฟฟ้านะครับผม2ก็คือบางนาตราดกม18ติดริมถนนใหญ่นะครับไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบนะครับลูกค้าเข้ามาลองได้กับเจ้าตัวโฟล์คลิฟต์นี้เลยจากที่เห็นทุกๆรุ่นนะครับผม เข้ามาครับ